โปเกมอนลีฟกรีนตอนที่ สิบเจ็ด ปะทะซาคากิอีกครั้ง ชั้นที่สาม ชั้นที่เจ็ด ทำไมมาช้าจังอะเรด ฮ่าฮ่านึกว่าจะหนีไปตอนเห็นฉันอยู่ซะอีก ฉันว่าแก๊งล็อกเก็ตคอยขวางทางนายละสิ แต่ฉันไม่สนหรอก ฉันเห็นนายมาที่นี่เมื่อกี้ ก็เลยอยากจะดูหน่อยว่าเก่งขึ้นบ้างหรือเปล่า พี่เจี๊ยดฉันเลือกนาย ลิซาดอน ฉันเลือกนาย ลิซาดอน พ่นไฟ ดีมากลิซาดอน กลับมาก่อน พิกาชู ลุยต่อเลย คาแม็กซ์ ออกมา ไฟฟ้าแสนโวลต์ คาแม็กซ์ ปืนฉีดน้ำ พิกาชู ไฟฟ้าแสนโวลต์ ลุยเลย กาดี้ พิคาชูกลับมาก่อน ฝากด้วยนะ ฮาคุริว กาดี้กองล้อไฟ ฮาคุริว ใช้ท่าโต้คลื่น กาดี้ พุ่งเข้าใส่เลย โต้คลื่นปิดฉากเลย ทำได้ดีฮาคุริว กลับมาก่อน ลิซาดอน ลุยต่อเลย ทามะทามะ ฉันเลือกนาย ลิซาดอน พ่นไฟ จัดการเลยฟูดิน ลิซาดอนใช้ท่าพ่นไฟ โอ้โห นี่แปลว่านายพร้อมจะไปไฟกับบอสแก๊งร็อกเก็ตแล้วสินะ งั้นฉันล่วงหน้าไปก่อนนะเรด พอเช็คโปเกเด็กซ์ฉันก็รู้แล้วว่าตัวไหนเก่งและจะพัฒนาร่างยังไง ฉันนี่อัจฉริยะไปเลยนะว่าไหม ฉันจะไปโปเกมอนลีกและจัดการจตุรเทพให้เรียบ แล้วฉันก็จะกลายเป็นเทรนเนอร์ที่เก่งที่สุดในโลก ถ้างั้นก็โชคดีนะเรด ไม่ต้องห่วง เจอปืน โอ้ไง เธอไม่ใช่แก๊งร็อกเก็ตเนี่ย เธอมาช่วยเราใช่ไหม ขอบคุณมากๆนะ ฉันอยากจะให้เธอรับโปเกมอนนี้จากการช่วยพวกเรา มันคือลาพลัส มันเป็นโปเกมอนที่ฉลาดมาก เราเลี้ยงมันไว้ในแลบ แต่มันคงจะดีกว่าถ้าไปกับเธอ ฉันว่าเธอจะต้องเป็นเทรนเนอร์ที่ดีสำหรับลาพลัสแน่ๆ มันว่ายน้ำเก่ง มันจะพาเธอขี่หลังข้ามน้ำได้ ชั้นที่สิบเอ็ด อยู่ตรงนั้นนะ ห้ามขยับ พอแล้ว ขอร้องแหละ แกอยากจะไปเจอบอสสินะ คาเม็กซ์ โปเกมอนกระดอง ประเภทน้ำ ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงบนกระดองของมันใช้สำหรับพุ่งเข้าชนด้วยความเร็วสูง พีเจียส โปเกมอนนก ประเภทปกติและบิน เป็นโปเกมอนที่มีขนเรืองแสงอันสวยงาม ทำให้มีเทรนเนอร์มากมายเลี้ยงพีเจียส เนื่องจากหลงใหลในความงามของขนที่หัว ฟูดิน โปเกม่อนพลังจิต ประเภทพลังจิต ยิ่งอายุยืน หัวจะยิ่งใหญ่และหนัก จากการวัดแสดงให้เห็นว่าพลังจิตจะแกร่งกล้าขึ้นตามสัดส่วนของน้ำหนักหัว ฮ่าเรฟ เราเจอกันอีกแล้ว ท่านประธานกับฉันกำลังหารือข้อเสนอธุรกิจสำคัญกันอยู่เลย ช่วยอย่ายุ่งกับเรื่องของผู้ใหญ่จะได้ไหม หรือไม่ก็ต้องเจอประสบการณ์อันแสนเจ็บปวดรวดร้าวซะ ออกมา นิโดริโน ลิซาดอน ฉันเลือกนาย ลิซาดอน ใช้ท่าพ่นไฟ ดีมากลิซาดอน กลับมาก่อน ลุยต่อเลยฮาคุริว ออกมาไซฮอน ฮาคุริวใช้ท่าโต้คลื่น ดีมากฮาคุริวกลับมาก่อนลิซาดอนฝากด้วยนะ กาลูร่าลุยเลย ลิซาดอนใช้ท่าพ่นไฟ กาลูร่าเมกาพันช์ ลิซาดอนพ่นไฟอีกครั้ง นิโดควินออกมา ลิซาดอนพ่นไฟ คริตายอีกพับพาสิ อ่านี่ฉันแพ้อีกแล้วนะ บัดโทเว้ย นี่เธอทำลายแผนสำหรับซิลคอมพานีของเราแต่แก๊งร็อกเก็ตจะไม่มีวันล่มสลาย เรฟจดจำเอาไว้โปเกมอนน่ะมีอยู่เพื่อแก๊งร็อกเก็ต ฉันต้องไปแล้วแต่ฉันจะกลับมาแน่ นิโดควีน โปเกมอนสว่าน ประเภทพิษและดิน ถนัดการใช้ร่างที่ห่อหุ้มไปด้วยเกล็ดพุ่งเข้าชนคู่ต่อสู้ให้กระเด็น จะแข็งแกร่งสุดยามปกป้องลูก โอ้พ่อหนุ่ม ขอบใจที่มาช่วยซิลฟ์คอมพานีเอาไว้นะ ฉันจะไม่ลืมเลยว่าเธอได้ช่วยพวกเราในช่วงเวลาอันตรายนี้ ฉันจะต้องตอบแทนเธอในสักทาง เพราะฉันรวย ฉันให้เธอได้ทุกอย่าง รับไปสิ สิ่งนี้น่าจะเหมาะ เธอหาซื้อสิ่งนี้ไม่ได้หรอกนะ มันคือต้นแบบลับมาสเตอร์บอลของเรา มันสามารถจับโปเกมอนได้ทุกตัวโดยไม่มีวันล้มเหลว เธอต้องไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะใช้มันนะ
ขอบคุณที่ช่วยเหลือพวกเราทุกคนนะคะ พวกเราทุกคนติดหนี้บุญคุณของเธอแล้ว
เธอหาซื้อสิ่งนี้ไม่ได้หรอกนะ ถามซ้ำอีกรอบทำไมเนี่ย กดผิดเหรอ ชั้นที่เจ็ด แก๊งร็อกเก็ตไปที่ห้องประชุม ประธานจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ เป็นห่วงจัง ชั้นที่สาม ชั้นที่สิบ
ที่ฉันร้องไห้ช่วยเก็บเป็นความลับด้วยนะ
ชั้นที่เก้า
ขอบคุณมากเลยนะ
ชั้นที่แปด ขอบคุณที่ช่วยพวกเรา ชั้นที่เจ็ด
ขอบคุณมากจริงๆ
ว้าว เธอขับไล่แก๊งร็อกเก็ตทั้งหมดด้วยตัวคนเดียวเหรอ เรายกเลิกโปรเจกต์มาสเตอร์บอลก็เพราะแก๊งร็อกเก็ต ชั้นที่หก เรากำลังสู้รบอยู่ <laughs> ฮิฮิฮิ
หมอนี่ไร้ประโยชน์สุดๆ ต้องมีคนอย่างฉันมาคอยดูแล
โตขึ้นเมื่อไหร่ มาทำงานกับซิลคอมพานีนะ
แก๊งล็อกเก็ตหนีไป ทั้งหมดก็เป็นเพราะเธอ
เอาล่ะ กลับไปทำงานต่อดีกว่า ชั้นที่ห้า แก๊งล็อกเก็ตล่าถอยไปแล้ว เธอคือฮีโร่ของเรา ขอบใจมาก ชั้นที่สี่ เฮ้อ แก๊งล็อกเก็ตไปแล้วเหรอ ชั้นที่หนึ่ง ยามาบุกิซิตี้ เย้ แก๊งล็อกเก็ตไปหมดแล้ว ออกมาข้างนอกได้อีกครั้งแล้ว ฉันมาที่นี่ด้วยพีเจียนตอนฉันอ่านข่าวเรื่องยามาบุกิซิตี้ มันจบไปแล้วเหรอ ฮ่า อดออกทีวีเลย ฉันเห็นบอสแก๊งล็อกเก็ตล่าถอยออกมาจากตึกซิลคอมพานี เธอจัดการแก๊งล็อกเก็ตด้วยตัวคนเดียวเหรอ โคตรเจ๋งเลย
ทุกคนแห่กันหนีออกจากที่นี่ตอนแก๊งล็อกเก็ตมา พวกเขาควรจะกลับยามาบุกิซิตี้ได้แล้ว
แก๊งล็อกเก็ตไปหมดแล้ว เราออกไปข้างนอกได้อย่างปลอดภัยอีกครั้ง นี่มันเยี่ยมไปเลย หลังจากบุกไปยังสำนักงานใหญ่ซิลคอมพานี เรดได้ battle กับซาคากิอีกครั้ง และเอาชนะมาได้ จนสามารถช่วยเหลือพนักงานและประธานบริษัทซิลคอมพานีให้ปลอดภัย แก๊งล็อกเก็ตล่าถอยออกจากยามาบุกิซิตี้ ชาวเมืองจึงสามารถใช้ชีวิตนอกบ้านได้อย่างปลอดภัยอีกครั้ง หากชื่นชอบ โปรดกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆ และโปรดติดตามตอนต่อไป